สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่กลยุทธ์วิถีเต๋า คุณเคยไหมที่อยากชนะจนลืมระวังกับดัก ในสามก๊กมีจอมยุทธหนึ่งคนที่แม้จะเก่งกล้าขนาดไหนก็ยังเกือบต้องทิ้งชีวิตในหุบเขามรณะเพียงเพราะโลภชัยชนะแค่ชั่ววูบเดียว โจโฉจอมวางแผนที่ทั่วแผ่นดินต่างเกรงกลัวยังพลาดในเกมนี้ วันนี้ผมจะพาคุณย้อนรอยแผนลวงครั้งนั้นเพื่อให้คุณอ่านเกมชีวิตได้เฉียบขึ้นและไม่เดินพลาดเหมือนยอดขุนพลผู้เกรียงไกร หลังศึกเซ็กเพ็ก โจโฉถอยหนีแบบเสียศูนย์ขุนพลบาดเจ็บ กระจัดกระจาย แต่เมื่อได้ยินข่าวว่าจิวยี่บาดเจ็บหนักทัพง่อแตกกระจายโจโฉไม่รอช้ารีบไล่ตีทันที กองทัพนับหมื่นเคลื่อนพลดั่งพายุทะลวง เป้าหมายตีให้แตกสิ้นก่อนศัตรูตั้งตัวทัน เขานำทัพไล่เข้าช่องเขาฮัวหยิน ช่องเขาแห่งนี้แคบชันและอันตราย ราวกับหลุมพรางที่ธรรมชาติเองก็สมรู้ร่วมคิด แต่จิวยี่รู้ทันทุกก้าวของศัตรู เขาจัดกองโจรซุ่มอยู่เหนือยอดเขา ทั้งซอกหุบเหวและปากช่องลับ วางแผนเหมือนช่างแกะสลักที่รอคอยจังหวะสังหาร รอเพียงโจโฉเดินเข้ามาในกับดักแห่งโลภะเท่านั้น เมื่อกองทัพโจโฉเคลื่อนลึกเข้าไปกลางหุบเขา เสียงหวีดของลูกธนูแหวกอากาศ เสียงหินถล่มจากยอดผา เสียงเพลิงแตกเปรี้ยจากกิ่งไม้จุดไฟเผา ในพริบตาเดียวทางหนีทุกเส้นทางถูกตัดขาดอย่างสมบูรณ์ บทเรียนสามข้อที่โจโฉสอนเราด้วยชีวิตตัวเอง ข้อที่หนึ่งโลภชัยชนะคือทางลัดสู่หายนะ ชัยชนะยิ่งใกล้มือเท่าไรความระแวงในใจคนยิ่งลดลงเท่านั้น โจโฉเห็นศัตรูแตกกระจายรีบกระโจนเข้าใส่โดยไม่คิดซ้ำ แต่กับดักที่ร้ายที่สุดคือสิ่งที่เราคิดว่าได้แน่นอนนั่นเอง ข้อที่สองเมื่อได้เปรียบศัตรูยังอาจมีแผนซ่อนอยู่เสมอ จิวยี่แซงทำเป็นบาดเจ็บปล่อยข่าวหลอกให้โจโฉตายใจ ข่าวดีที่เราอยากฟังมักเป็นข่าวที่ง่ายที่สุดที่จะปลอมขึ้นมา และเมื่อเราเชื่อเราคือเหยื่อที่เดินเข้าไปในกับดักด้วยเท้าตัวเอง ข้อที่สามช่องทางแคบคือดาบสองคม ช่องเขาล่อใจโจโฉเพราะมันดูเหมือนเส้นทางลัดสู่ชัยชนะ แต่ในความจริงมันคือหลุมพรางที่ใครก็ตามที่รีบเร่งต้องถูกฝัง จำไว้เสมอ สิ่งที่ดูง่ายและเร็วที่สุด อาจเป็นกับดักที่ซับซ้อนที่สุดในสนามชีวิต แล้วในเส้นทางของคุณตอนนี้มีไหมครับโอกาสที่ดูสวยหรูเกินจริง บางโอกาส มันมาเร็วเกินไป บางข้อเสนอมันดีเกินกว่าจะเป็นจริง อย่ารีบคว้าเพียงเพราะมันตรงกับความโลภที่ซ่อนอยู่ในใจ เพราะในชีวิตจริง กับดักที่อันตรายที่สุด มักไม่ได้ซ่อนอยู่ในความน่ากลัว แต่มักซ่อนอยู่ในสิ่งที่เราอยากได้ที่สุด จงใช้สติมากกว่าความอยาก แล้วคุณจะมองเห็นกับดักแม้มันพรางตัวด้วยความสวยงามก็ตาม วิธีใช้ได้จริง ก่อนจะไล่ตามชัยชนะใดๆ หนึ่ง หยุดมองให้ชัดเจนก่อนเส้นทางข้างหน้า เป็นเส้นชัยจริงๆ หรือเป็นกับดักที่พรางตัวมาด้วยความโลภ อย่าตัดสินด้วยแค่ความง่าย หรือแค่ความหวานลวง เพราะกับดักที่อันตรายที่สุดมักซ่อนอยู่ในเส้นทางที่ดูราบรื่นที่สุด สอง เช็คข้อมูลรอบด้าน ก่อนตัดสินใจใหญ่ๆเสมอฟังข้อมูลจากหลายแหล่งถามให้ครบทุกมุม อย่าเชื่อเพียงข่าวดีที่ยังไม่มีหลักฐานพิสูจน์ สาม ถามตัวเอง ถ้าฉันผิดพลาดตรงนี้ผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุดจะหนักแค่ไหน ถ้ารับไม่ได้อย่าเดินไปเส้นทางนั้น ทำสามสิ่งนี้ก่อนตัดสินใจเสมอ แล้วคุณจะไม่ต้องหนีตายกลางหุบเขาแห่งความโลภเหมือนที่โจโฉเคยเป็น ชีวิตไม่ใช่เรื่องของใครวิ่งเร็วกว่า แต่มันคือใครหลบกับดักได้แม่นยำกว่า ถ้าอยากอ่านเกมชีวิตได้เฉียบขึ้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่องกลยุทธ์วิถีเต๋าของเรา เจอกันใหม่กับอีกหนึ่งบทเรียนกลยุทธ์ชีวิตที่อาจเปลี่ยนเส้นทางของคุณได้ตลอดกาล ขอบคุณที่รับชมจนจบสำหรับวันนี้สวัสดีครับ